อันยอง สวัสดีจ้ะทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วเริ่มเลย
เริ่มเลยเหรอ
ตอนนี้
ตอนนี้ประเทศไทยกี่องศาสาว
สามสิบห้า องศาเว้ย ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์นะจ๊ะ เราจะมาทานข้าวกัน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปทานข้าวกันที่ไหน
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนมีอะไรกินบ้างโหแดด
ตอนนี้ขอแบบขอแอร์สักหนึ่งก่อน
จะเป็นลม
<laughs>
คนตอนนี้เราก็ได้ไปจองคิวร้านอาหารไปแล้วนะ เราเราตกลงกับเพื่อนแล้วว่าเราจะกินร้านโคเอ็น แต่ว่า รอคิวสี่สิบ
คือไม่ไหวค่ะ
นาที แล้วตอนนี้กำลังเดินหาร้านเพื่อนั่งรอ แล้วปรากฏ ประกาย ปรากฏประกายว่า
มี ในเนี้ยก็คือแบบมีร้านกาแฟประมาณสามร้อยร้านนะ แต่คือทุกร้านนะเต็มหมดเลยทุกคน
อืม เออ เดินมาประมาณแบบ เดินมาตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์จนถึงสยามสแควร์วันอะคือไม่มีร้านกาแฟนั่งเลยงงมาก ดีนะ ตอนแรกว่าจะหยิบเสื่อหลังรถมาแล้วพวกปูนั่งแม่งเลยดอกคนเยอะไม่ไหว
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันในร้านแล้วจะบอกว่าคนเยอะมากทุกคนกว่าจะได้โต๊ะก็คือแบบเลือดตาแทบกระเด็นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันสามคน เดี๋ยวเรารอรออาหารมาก่อนนะคะ แล้วก็จะมารีวิวอีกทีนึงมาแล้วทุกคนคืออาหารได้เร็วมาก สั่งไปยังไม่ทันถึงห้านาทีคือแบบ เลิศจ้ะ เริ่มเลยปะ เริ่มเลย ทุกคนเราจะให้ทุกคนดูปลา จะบอกว่าปลาดีมากนะคะ แล้วช่วงนี้คือแซลมอนแพงนะทุกคน
นี่เรามาชิมเนื้อ อะไรเอ่ยเนื้ออะไร
เนื้ออะไรเอ่ย <laughs> อืม เค็ม คือ เค็ม
บูบิม
<laughs>
นี่ทุกคนมาใหม่อีกแล้ว อันนี้เป็นอะไรนะ แซลมอนราดซอสฟัวกราแล้วก็
ซอสฟัวกรา
อันนี้
special menu
เออ แล้วก็อะไรไม่รู้
something บางอย่าง
ไอลองกินให้ดูหน่อย รสชาติเป็นไงอ่ะ <laughs> เห็นหน้าแล้วไม่น่ารอด
อ๋อ
โอ้ยทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วปลามาอีกแล้วเนี่ยกินนะว่ะอุ้ยอุ้ยรู้สึกจะเป็นนางเงือกอุ้ยกินปลาเยอะเกิน อะไรอ่ะมันมาอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือ
มันคือ
กุ้งต้ม
อุ้ยน้อง น่ารักมาก เดี๋ยวขอจับจับหน่อยอุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
เย็น เย็นเจี๊ยบ
เอาดิ กุ้งเย็นเย็น แล้วจับดูเอานึกว่าจะมาร้อนๆที่เดี๋ยวเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบ
เป็นไง
กุ้ง กุ้งต้ม
โอเคอะไรมาอีกแล้วเนี่ยอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ลืมไปเลยว่าสั่ง หน้าตามันแปลกๆอ่ะ
กุ้ง
กุ้ง พัน อันนี้คืออะไรอ่ะ
เห็ดเข็มทอง
โอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรวะ
น่ะเห็นปะ
ทุกคนเราจะบอกว่าอันเนี้ย เราใช้ไม่ได้เลยอ่ะแต่ว่าเรา
ทุกคนคือใคร
เราต้องเราต้องกินเว้ย ดูดิ
ทุกคนคือใคร
เฮ้ย
ทุกคนคือตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนมากินของหวานกันนะคะที่ที่ไหนคะ
ร้านไอติมลุงไผ่ทองค่ะ
โอเค ร้านไอติมไผ่ทองนะคะแล้วก็มีสมาชิกเพิ่มด้วย นั่นเองน้องต้องเล่นกล้องค่ะ
มันยังไม่จบนะทุกคนก็คือแบบว่าพอออกจากไอติมสเวนเซ่นมาแล้วรู้ไหมมาต่ออะไร ไก่เท็กซัสมึงวันนี้กินทั้งวันเอาดีๆแล้วพอไงพอกินไก่แล้วอยู่ดีก็แบบมีแม่หมอผีเดินมาจากไหนไม่รู้มาดูหมอให้คิดดู
ดูลายมือ
แล้วก็ เออแล้วมาดูลายมือเออแล้วแบบเดินดุ่มๆมางง
แม่หมอข้างถนน สิบเก้าบาทขอร้องขอสิบเก้าบาทดูลายมือ
เก้าบาทได้ไหม
สองคนเก้าบาทได้
โอเคงั้นดิว
สองคนโอเค
<laughs> นั่นแหละค่ะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ฟ้ามืดเป็นอันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้เรามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราลืมปิดคลิป เรานั่งกินเพลินแล้วเราก็แบบว่าคุยกันแบบต่างๆนานาเพลินไปหน่อยจนลืมปิดคลิปนะนั่นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เราอิ่มหนำสำราญมากคือกินหลายอย่างมากกินแบบพายุกินแบบปอบลงที่สุด เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทำอะไรไปเที่ยวไหนจะมาทำอะไรก็รอดูแล้วกันนะคะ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 ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามคลิปเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายโจบ๊ายบาย โจเฮ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย